จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ แล้วก็มี daytime
ส่งมอบถึงที่นะครับ แต่งเรียบๆ ไม่เน้นฉูดฉาด เน้นส่วนลดเน้นดอกเบี้ยต่ำ รายละเอียดไปดูในคลิปเลยครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ ผม LUKMEEH FORD นะครับ ก็ตามที่ลูกค้า request มาให้ผม ถ่ายคลิปลง YouTube บ้างนะครับ เวลาไปส่งลูกค้าต่างจังหวัดไม่ได้ทำมานาน แล้วก็คลิปนี้ขออนุญาตนะครับนำเสนอรถรุ่น Wildtrak นะครับ ไปส่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็หลังจากโควิดแทบไม่ได้ออกต่างจังหวัดเท่าไหร่นะครับ ปกติ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เดือนละประมาณ 3-4 คันนะครับ ออกต่างจังหวัด เคสนี้ก็เป็นแต่งเรียบๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูที่ตัวรถเลยดีกว่าครับ ครับ อันนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ เคสนี้จะเป็นเคสที่เราแต่งเรียบๆนะครับ เปลี่ยนแม็กเป็นขอบ 18 แล้วก็ซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบเรียบ สังเกตว่าจะไม่มีอะไรฉูดฉาดมากนะครับ ก็รับเป็นส่วนลดไปเป็นดอกเบี้ยต่ำไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เน้นตกแต่งมาก ผมก็จะทอนเป็นเงินสดหรือว่าเป็นดอกเบี้ยก็แล้วแต่จะตกลงแต่ละเคสกันไปนะครับ ก็อยากได้แบบไหนลองโทรเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ครับ เรามีหลายๆแบบนะครับ ให้ลูกค้าเลือก จะเป็นชุดแต่ง จะเป็นส่วนลดหรือดอกเบี้ยก็คุยกันได้ครับ
ครับก็ ตอนนี้ผมขับรถมาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าระยะทางอีกประมาณ 10 นาทีนะครับ มันขึ้นว่า 10 กิโลก็ตีไปสัก 10 นาทีนะครับ ก็ไม่ได้ออกต่างจังหวัดแบบนี้มาหลายหลายเดือนแล้วครับ หลังโควิดรู้สึกจะมีเคสส่งต่างจังหวัดเนี่ยประมาณสัก 3-4 เคส ก็ ดีใจครับที่ได้มาบริการลูกค้าถึงที่บ้านอีกนะครับ ดูนะครับก็นานะครับ อากาศดีมากเลยครับ รู้เลยว่าลมหนาวเนี่ยกำลังมาแล้ว เพราะว่า ลมมันพัดแรงแล้วก็ ตอนนี้ประมาณ 8 โมงก็อากาศค่อนข้างจะเย็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานแล้วก็จะถ่ายเป็นคลิปให้ลูกค้า ทางผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ
อีก500
นี่นะครับเพื่อนๆครับ กุญแจ Wildtrak นะครับ ล็อกคลายล็อกนะครับ เช็คว่าล็อกไปหรือยังล็อกสนิทไหมกดเช็คได้ นะครับ
อันนี้แม็กเป็นขอบ 18 นะครับ ซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบเรียบ แล้วก็ไม่แต่งอะไร เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นอาจจะเป็นพวกเบ้ารองมือจับสีดำด้านพวกนี้ครับ ก็พยายามเข้ารูป นี่เบอร์โทรผมนะครับ ติดต่อผมเบอร์นี้ได้เลยครับ ไฟตัวใหม่มันเป็นไบ LED นะครับ สังเกตหลอดไฟมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับลูกค้า ดูดีๆนะครับ เผื่อรถค้างสต็อกมาขายของเราจะไม่มีรถค้างสต็อกนะครับ
อันนี้เป็นการยิงลำแสงของหลอดไบ LED นะครับ มันจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับ จะไม่กระจายแสงครับผม ก็ ติดตั้งใน Ford ปี 2020 ขึ้นมานะครับ ตัว จะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ แล้วก็มี Daytime นะครับ ส่วนเวลาเราปรับระดับเนี่ย เราปรับระดับตรงนี้ นี่ครับ กดปรับระดับนะครับ มันจะมีอยู่ 4 ระดับ เราก็ดูจากด้านหน้าได้ ถ่ายให้ดูครับ เห็นไหมครับ ดูเงานะครับ มันจะลดลง เพิ่มขึ้นลดลงเห็นไหมครับ เราก็ปรับตามไอ้นี่ครับ ตามเวลาเราบรรทุกของเช่น อย่างเช่น ชาวนาอาจจะบรรทุกกระสอบข้าวมาเยอะๆนะครับ หน้ารถมันอาจจะลอยยกขึ้นสูงแล้วก็กดไฟลงได้นะครับ เพื่อจะไม่เป็นการรบกวน อันนี้ก็คือประโยชน์ของ การปรับระดับที่ว่ามันมีลักษณะ ตำแหน่งปรับระดับมาให้เรานะครับ หรี่เข็มไมล์ได้ครับ กลางคืนก็จะหรี่ลงได้เห็นไหมครับ นี่ผมมาถ่ายกลางคืนให้ครับ ตอนนี้เวลา ตี 5ผมกำลังจะเดินทางไปส่งลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นิคม 304 นะครับ ก็ มาเช็คความพร้อมของรถ ให้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ คันนี้จะเน้นแต่งพื้นๆครับ เน้นเป็นส่วนรถไปครับ ก็ลูกค้าไม่เน้นอะไรมากนะครับ ไม่ได้เน้นไปตกแต่งเยอะนะครับ ก็จะเน้นเป็นส่วนรถเอานะครับ ไปช่วยเงินดาวนะครับ ก็ รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวไปชมกันครับ เพื่อนๆครับ มีลูกค้าถามมานะครับว่าเครื่องยนต์ 2.0 กับ 2.2 Wildtrak ตัว 2.2 กับ 2.0 เนี่ยมันต่างช่วงล่างต่างกันไหมก็เขาเซตให้มันนิ่มขึ้นประมาณ 20% นะครับ ด้วย 20-30% นะครับ ด้วยน้ำหนักเครื่องยนต์ที่มันเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นการเซตโช้คจากเดิมนะครับ ฉะนั้นเครื่อง 2.0 มันจะได้ความนิ่มนวลมากกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วพวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้าของ Ford Ranger เนี่ยค่อนข้างจะให้ความแม่นยำแล้วก็ ซับแรงการกระแทกค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เป็นปลั๊กไฟสำหรับแคมป์ปิกนิกนะครับ ต่อไฟจากด้านหลังได้ สังเกตว่ามันมีเบ้าไฟรอนะครับ แต่ว่าหัวปลั๊กต้องไปซื้อมาใส่เองนะครับ ตัวนี้เขาต่อไฟรอไว้เฉยๆนะครับ นี่ก็ลูกค้าเตรียมทำพิธีครับไหว้แม่ย่านาง ครับ ให้ รถคันนี้ นำเงินนำทองมาสู่บ้านลูกค้านะครับ ให้รถคันนี้คุ้มครองลูกค้าเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับ เลิกขยับ 9:09 น.ผมก็มาถึงก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่ออธิบายการใช้งานก่อนนะครับ ครับก็คร่าวๆนะครับคันนี้นะครับเน้นเรียบหรูนะครับ LINE แอดผมนะครับ @promotion Ford นะครับพิมพ์ตามนี้เลยครับมีแอดนำหน้านะครับก็ เบอร์โทรผมนะครับ LINE แอดผมสนใจก็ลองติดต่อมาก่อนก็ได้ครับสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่ารายละเอียดการใช้งานสเปครถนะครับยินดีให้ความรู้ทุกท่านนะครับวันนี้ผม LUKMEEH FORD ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ